สุขกายสบายดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ลุงพันธุ์ไทบ้านนอกเด้อครับ เบิ่งฟ้าที่ท่าแขกครับพี่น้อง ที่เราเห็นข้างหน้านะครับพี่น้อง โอ้งามมาเลย โอ้งามมาเลย <laughs> มื้อนี้ ก็ขอสวัสดีวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบแปด ครับ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด <coughs> อยู่ที่ริมโขงนครพนมครับ อันนี้เรือไฟเด้อพี่น้องเด้อ ยามตอนเช้ามาครับ ก็คือในส่วนของเรือไฟก็สิเป็นโครงไม้ไผ่เนาะ ครับ โครงพี่น้องอาจจะดูรายละเอียดนะครับ ว่าเขาเฮ็ดเรือไฟแบบไหน ข้างล่างก็จะมีเป็นถังครับ เป็นถังน้ำมันนะครับ แล้วก็เป็นโครงไม้ไผ่ทำเป็นนั่งร้านขึ้นมาเนาะ มัดแน่นหนาถาวรครับพี่น้องนะครับ ความยาวประมาณสิบเมตรพุ่นน่ะ ความกว้างก็ประมาณ หกเจ็ด เมตรครับพี่น้อง แล้วแต่ขนาดนะครับ เรียบร้อยแล้วก็เพิ่นมัดโครงขึ้นมานะครับ ทำเป็นนั่งร้านขึ้นมาแล้วก็เอาเป็นที่ อันนี้จะเป็นในส่วนของเรือไฟที่เป็น แอล อี ดี ได้พี่น้องเอ้ย จะมีเส้นสายไฟอยู่ ก็ขอสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ขอสวัสดีทั้งน้องเจนนี่นะครับผม สวัสดียามเช้าค่ะลุงพันธ์ครับผม สุขกายสบายดี ก็ขอบคุณหลายเด้อน้องเจนนี่เด้อนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจครับ น้องเจนนี่เนาะนะครับ <coughs> ในทุกช่วงจังหวะเวลานะครับ ที่ได้ กับช่วงเวลาที่ผ่านมาเนาะนะครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับ <coughs> ก็บรรยากาศยามเช้าครับ อยู่ที่ริมโขงนครพนมเนาะ ก็เส้นทางนี้ครับพี่น้องนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางในส่วนของเอ่อถนนเลาะริมโขงเนาะ ก็จะมีเส้นทางของจักรยานน้ำเนี่ย การวิ่งออกกำลังกายต่างๆ อยู่อยู่เส้นนี้ครับพี่น้อง เส้นนี้จะยาวไปฮอดธาตุพนมนะครับ ประมาณยี่ ประมาณจากธาตุพนม เขามีเป้าหมายเส้นทางเนาะ ไปฮอดพุ่นกับประมาณสี่สิบกว่ากิโลเนาะ ไปฮอดธาตุพนมนะครับ อันนี้จะได้ยินเสียงเรือหางยาวมาครับพี่น้อง ตอนนี้ที่เป็นเรือไฟที่เพิ่นไหลเมื่อคืนเนาะจะมีหนึ่งลำ สองลำ สามลำ สี่ลำอยู่ข้างบน ห้า หก หกลำนะครับ เจ็ดครับ เป็น เป็น เป็นขบวนของเรือไฟเนาะ ที่เป็นเรือไฟที่ใช้ เอ่อ ระบบไฟ แอล อี ดี นะครับพี่น้องนะครับ ที่เป็น เป็นหลอด เป็นหลอด เป็นเส้นเนาะนะครับ สิบ่แม่นเรือไฟแบบโบราณนะครับ ส่วนกลางแม่น้ำโขงที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นโอกาสทองนะครับพี่น้อง เป็นการย้อนลำโขงครับพี่น้อง คือหมายความว่าเพิ่นเอาเรือไฟนี่ที่เพิ่นไหลแล้วเมื่อคืนน่ะ ขึ้นไปไหมนะพี่น้องนะครับ ก็คือลากกันเลยทีเดียวนะครับ พี่น้องเป็นเรือใหญ่เนาะนะครับ เป็นเรือไฟนะพี่น้อง ปกติเขาบ่เคยเห็นนะครับ พี่น้องนะครับนะครับ เพิ่นก็จะเอาเรือดันกันขึ้นไปนะ อันนี้น้ำโขงนะครับ อันนั้นโว้ยสูง ความสูงเนี่ยประมาณพุ่นละสามห้าเมตรพุ่นละ <coughs> ความกว้างเนี่ยประมาณสามสิบเมตรพุ่นละไป คุณพี่ดาราแก้วทานอ้าวไม่ได้ทำงานแล้วเหรือมานั่งไลฟ์สดอยู่อ๋อก็คือเมื่อนี้ผมกำลังจะออกเดินทางนะพี่น้องแต่ทำงานเหมือนเดิมเหมือนเก่าเนาะแต่ว่าในส่วนงานของลุงพันธุ์ก็จะเป็นในส่วนงานของ <coughs> หนึ่งก็คือทำ YouTube นี่แหละนะครับสองก็จะเกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์เพื่อสุขภาพเนาะหรือว่าเป็นระบบเครือข่ายที่บางคนบอกว่าเป็นขายตรงนะครับพี่น้องแต่ว่าในส่วนของลุงพันธุ์นี่จะเน้นในส่วนของเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะเป็นสำคัญ เพราะนั้นท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนาะนะครับ ถ้าหากว่าบ่คิดอย่างหลายเนาะนะครับ ก็มีอีกช่องทางหนึ่งนะครับ พี่น้องที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่สามารถดูแลสุขภาพได้เป็นอย่างดีครับพี่น้องแล้วก็ถ้าสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับความเจ็บป่วยต่างๆ สามารถทานคู่กับยาโรงพยาบาลได้เลยนะพี่น้องเอ้ยแต่ปกติของคนไทยเฮาเนาะถ้าบอกว่าเป็นอาหารเสริมนะครับก็ทุกคนก็จะอาจจะไม่ชอบไม่ใช่นะครับ แล้วก็บ่แม่นนะแต่ตามที่ผมได้ไปศึกษาเรียนรู้ไปดูรายละเอียดอย่างให้แจ่มแจ้งเนาะว่ามันคืออะไรกันแน่นะนะครับ พอเฮาพอทราบรายละเอียดแล้วนะครับก็จากที่ได้มีทีมงานเนาะนะครับ บางคนบางท่านก็ <coughs> มีสุขภาพที่ดีกลับคืนมาโดยที่บ่ได้พึ่งยาจากโรงพยาบาลเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงเนาะเฮาก็น่าน่าสนใจคือกันนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีบางคนบางท่านนะครับ หมดทางไปไร้ทางเลือกนะครับ กินหยังก็บ่ดีขึ้น กินหยังก็อาจจะบ่แบบนั้นแบบนี้นะครับ ก็สามารถเปิดใจนะครับ สอบถามกับทางลุงพันธุ์ได้นะครับ หลังไมค์ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สี่ แปด แปด ห้า หนึ่ง สอง นะครับ ผลิตภัณฑ์ตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทเนาะตั้งแต่ยี่สิบบาทขึ้นไปครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่าครอบคลุมทั้งหมดเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับในส่วนที่เป็นโรคร้ายแรงต่างๆนะครับ หรือว่าระบบภายในของผู้หญิงนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องโรคมะต่างๆเนาะที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับพี่น้องนะครับ ซึ่งจากที่ผมได้ เรียนรู้มาเนาะเราก็ไปพบไป ศึกษามาแล้วก็ประสบการณ์จริงครับพี่น้อง <coughs> ก็จะมีตามที่ทีมงานเพิ่นดำเนินการเนาะนะครับ ก็เฮาก็เห็นแบบ เออนะครับเป็นอีกทางเลือกนึงเนาะในส่วนการรักษาเฮาก็รักษาต่อไปในการที่ ใช้คู่กับยาโรงพยาบาลนะครับอันนั้นก็อีกทางนึงเนาะแล้วแต่ ความมักความชอบของแต่ละคนแต่ว่า พิสูจน์กันอยู่ที่ หลังจากที่เราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้วเนาะนะครับเพราะว่ามันพูดมากไม่ได้กับพี่น้องเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่อง สคบเรื่องอะไรต่างๆเนาะแต่เราต้องคุยกันหลังไมค์นะ นะครับนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีในส่วนของรายได้ด้วยเนาะที่เกี่ยวข้องเข้ามาเนาะ นะครับซึ่งตามระบบที่ดำเนินการนี่ก็คือ เป็นลักษณะแบบว่า บ่ต้อง คือ การตื้อง้อขอขายบางคนก็บ่ชอบบ่ใช่เนาะเฮามันมันก็มีระบบของมันอยู่เนาะเพราะว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์นี่ก็คือ เฮาแค่เอามาทานเพื่อรักเพื่อดูแลสุขภาพของเฮาเองแค่นั้นครับ นะครับแต่สำหรับใครที่มีความเข้าใจรายละเอียดเชิงลึกนะครับอย่างลุงพันธ์นี่เนาะทั้ง ทั้ง ในส่วนขายเฮาก็ขายเนาะในส่วนขยายเราก็ขยายเนาะในส่วนรายได้ในส่วนการสร้างทีมเราก็สร้างอันนี้คือเป็นความชอบส่วนตัวเนาะแต่สำหรับผู้ที่บ่ชอบบ่ใช่นะครับแค่แค่เป็นผู้บริโภคที่ชาญฉลาดเนาะ นะครับเพราะว่าเป็นแฟรนไชส์เพื่อสุขภาพเป็นแฟรนไชส์ของผู้บริโภคโดยตรงครับ นะครับเฮาดูแลตัวเองประมาณนั้นเนาะนะครับเพิ่นถามมาก็เลยเว้าแล้วก็เว้ายาวเนี่ยครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับพี่น้องนะครับที่ต้องการ ที่มีปัญหาสุขภาพอยู่นะครับ คุยกันได้นะครับพี่น้องนะครับติดต่อกับทางลุงพันธ์หลังไมค์นะครับ นะครับบ่จำเป็นต้องเสียเงินนะครับ บ่ได้เสียเงินบ่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่มันก็ต้องซื้อต้องใช้เนาะเป็นธรรมดานะครับ เกี่ยวกับสายตานี่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับเริ่มต้นนะครับเกี่ยวกับระบบ การดีท็อกซ์ล้างลำไส้เนาะขับของเสียออกจากร่างกายนะครับก็คือหกสิบบาท นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องในส่วนที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ แก้อักเสบอะไรต่างๆเนาะนะครับ ก็หกสิบบาทนะพี่น้อง รวมไปถึงในส่วนที่เป็นเกี่ยวกับการ ระบบเลือดต่างๆเนาะนะครับอาจจะ เขาเอื้นว่าอย่างฮึ เพราะว่าในส่วนของสุภาพสตรีเนาะก็จะมีในส่วนที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องอันนั้นนะ ภายในของผู้หญิงเนาะนะครับกระซองหนึ่งก็หกสิบบาทครับ แต่ถ้าเอาเป็นชุดเป็นกล่องมันก็จะมีเป็นกล่องเนาะก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือในส่วนที่เป็นเกี่ยวกับในส่วนของสมาชิกเนาะแต่ถ้าเป็นในส่วนของเอ่อปีกก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งนะพี่น้องเลย นะครับอันนี้เขาก็เว้ากันพื้นๆประมาณนี้ก่อน ที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเรือไฟนะครับ เรือไฟแบบไหนครับ ก็คือ เป็นโครงนั่งร้านเรือไฟเนาะที่เพิ่น ดำเนินการอยู่นะ เพิ่นไหลลอยไปแล้วครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นดึงขึ้นไปใหม่ ที่จะมาไหลอีกในตอนแลงนะเราบ่ค่อยเห็นนะครับพี่น้องแบบนี้ อันนี้คือเป็นเรือไฟที่เพิ่นลอยมาแล้วเมื่อคืน แต่ว่าเพิ่นลากขึ้นไปใหม่ครับ เพื่อที่จะไหลอีกอีกรอบนึงเนาะคงประมาณนั้นนะครับพี่น้องนะครับ ความสูงนี่ประมาณเกือบพุ่นละยี่สิบห้าเมตรสามสิบเมตรพุ่นละพี่น้อง ความยาวก็ห้าสิบเมตรพุ่นละคิดว่าประมาณนั้นนะครับ กลางแม่น้ำโขงนะครับ อยู่ด้านหลังเป็นเมืองท่าแขกนครพนมนะครับพี่น้อง ได้ยินผมว่าอยู่บ่เนาะกดหัวใจมาดีกว่าพี่น้อง <coughs> ทางพุ่นจะเป็นเมืองท่าแขกครับพี่น้องนะครับโอ้โอ้มีหมอกด้วยนะพี่น้องทางผมมีหมอกมีภูเขาพร้อมอีกต่างหากโอ้โอ้เขาท่าเลย อันนี้จะเป็นโค้งนั่งร้านของเรือไฟครับ <coughs> ส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของศาลาท่าน้ำเนาะแสงสิงแก้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของโรงแรม Fortune View โขงครับพี่น้องบ่ได้โฆษณาครับประชาสัมพันธ์ซื่อๆครับพี่น้อง เป็นโรงแรมที่ติดแม่น้ำโขงเลยนะครับ <coughs> ทางพี่ก็จะเป็นเส้นทางออกกำลังกายเส้นทางยุทธศาสตร์เนาะเลาะริมโขงไปฮอดธาตุพนมครับพี่น้อง อันนั้นก็เป็นเรือไฟอีกลำนึงเพิ่นกำลังลากขึ้นมาครับ เป็นการย้อนแม่น้ำโขงเลยนะครับ ถึงแม้ว่าน้ำโขงไหลลงบ่ไหลขึ้นมาครับ แต่เรือไฟนี่ไหลลงแล้วนะครับ สามารถดึงขึ้นมาได้ ก็เหมือนชีวิตเฮาเนาะหลายสิ่งหลายอย่างครับ บางอย่างก็ต้องปล่อยผ่านไปครับพี่น้อง บางอย่างถ้ามันขาดตกบกพร่องผิดพลาดก็ต้องแก้ไขครับ แต่ถ้าตัวใดมันแก้ไขบ่ได้แล้วก็จำเป็นนะพี่น้องเลยนะครับ <coughs> โอ้บรรยากาศทั้งพุ่นงามมาเลยขอบคุณทั้งน้องเจนนี่นะครับผม ขอให้มีสุขภาพที่ดีเด้อน้องเจนนี่เด้อนะครับ ขอให้พักผ่อนในช่วงของวันหยุดอย่างเต็มที่เนาะมื้อนี้คงพักผ่อนเนาะเพราะว่าวันหยุดเนาะวันอาทิตย์ หรือว่าเพิ่นยังไปทำงานอยู่บ่เนาะมื้อนี้เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็ <coughs> ลงไปกรุงเทพครับ ก็สำหรับเดือนก่อนเนาะแต่เดือนนี้นี่บ่ได้ลงไปครับพี่น้อง ก็เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเนาะก็ประมาณนั้น เพิ่นลากเรือไฟลำนี้นะครับใช้เรืออยู่สามลำครับ อยู่สามลำ จมอย่างน้อช่างพงพาเลาะสบายดีครับอ้าย เดี๋ยวสิไปเยี่ยมไปหาอยู่เด้ออ้ายเด้อเห็นว่าน้ำท่วมมันสวนยางบ่ เดี๋ยวสิไปเอาสวนยางออกนะจากน้ำอ้าย <laughs> โอ้ ขอบคุณทางพี่ช่างพงพาเลาะนะครับแวะมาเยี่ยมมายามลุงพันธุ์ไทบ้านนอกเด้อขอบคุณทางน้องเจนนี่นะครับสู้ๆจ้าลุงพันธุ์เป็นกำลังใจให้คือกันเด้อนะครับ ชีวิตคนเฮาครับทราบแต่วันเกิดบ่ฮู้มื้อสุดท้ายของชีวิตครับพี่น้อง สู้กันไปครับอ่าให้กำลังใจกันไปครับผิดตกก็ขออภัยผิดใจก็ขอโทษเนาะ โกรธก็ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันก็แล้วกันเนาะนะครับ อ่าใจเพื่อนใจตัวใจเขาใจเฮาเท่านั้นแล้วพี่น้องเอ้ย พี่พงษ์เป็นเอาใดไปหากันกบกันเขียดอยู่บ่ กระปูนั่น ปูภูเขาบ่ฮะปูขนบ่อ้าย โอ้จังมื้อไปกินตำปูขนแกงหน่อไม้ทั้งพุ่นจะว่าสิเข้าท่าเข้าทางบ่จ้างเนาะ น้ำแห้งแล้วเด้อวะอ้ายอืมสุขกายสบายดีเนาะ เดี๋ยวฮอดคิดถึงพี่น้องเฮาทุกคนทุกท่านครับพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่พุ่นละ วังปู่เด้อพี่น้องเด้อมื้อบุญมื้อละไป <laughs> เออ ขอบคุณทาง เออได้การแกงหน่อมกหน่อไม้ไปซะนั่นละอ้ายเอ้ยหรือว่ามา หรือว่าจุจุบ่บ่เอามันมันมันบ่อยากคักนะ แกงหน่อไม้ไปซะนะเออคือ ป่นกระปูแบบน่ะเออ แล้วก็ อันเขียดหยังน้อเขียดหายากอะนะ เขียดภูเขาอะนะ เออประมาณนั้น ตอนนี้ที่เห็นอยู่มันไก่พี่น้องแต่ว่า เป็นเพิ่นลากเรือไฟขึ้นไปเนาะนะครับเมื่อคืนนี้เพิ่นไหลแล้วครับพี่น้อง ก็ใช้จะใช้เรือเป็นเรือ ขนาดใหญ่อยู่นะ นะครับใช้โอ้ย ขึ้นไปนี่ประมาณ ห้ากิโลพุ่นนะหมา มองปล่อยมองไหลมองปล่อยจุดจุดปล่อยเรือไฟนะ ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้องขอบคุณทางคุณพี่ลำพันธ์ครับ แล้วก็ทาง ผู้ใดอีกเนาะนี่ <coughs> โอ้พี่ช่างพงมามาเออได้เลยครับ แกงหน่อไม้เนาะไอ้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น แม่น้ำ แม่น้ำโขงที่กว้างใหญ่เนาะเบิ่งแล้วด้วยสายตานะครับด้วยการคาดคะเนนะครับประมาณสามกิโลครับพี่น้องความกว้าง แต่มองพุ่นน่ะเพิ่นก็เอาเรืออีกลำนึงขึ้นมาเป็นเรือไฟเนาะพี่น้อง บ่ได้เห็นง่ายๆนะพี่น้องเราจะเห็นแต่ความสวยงามอีกแบบนึงเนาะแต่อันนี้เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำนะพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้ เออ ขอบคุณที่กดไลค์ให้พี่น้องเฮาบ่ได้ไลค์เนาะนานครับพี่น้อง เจ็ดแปด เดือนครับ บ่ได้ไลค์บ่ได้หยังนะ เออ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ คลิปก็ มีแน่บ่มีแน่ แล้วก็สำคัญเฮาบ่ได้อยู่ในวังปู่เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่บ่บ่มาเบิ่งเฮาอยู่แล้วเนาะน้อยนักน้อยหนาเพิ่นสิอันนั้นเพราะว่าเพิ่นก็จะให้กำลังใจในส่วนพี่น้องที่ เอ่ออยู่ที่วังปู่เนาะก็เป็นธรรมดาครับอันนี้เราก็เข้าใจอยู่แล้วเนาะ บ่ได้มีปัญหาหยังเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่า ให้กำลังใจครับผมก็อยู่นครพนมนะครับตอนนี้นะครับ ก็ส่งกำลังใจไปทางพุ่นนะครับพี่น้องเพราะว่า จะอยู่ทางพุ่นเนาะนะครับส่งกำลังใจไปหา เอาให้เพื่อนมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วกันเนาะ นะครับ สู้กันไปครับ ให้เพื่อนมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็สู้ นะครับเฮาอยู่อยู่ ทางพี่เฮาก็สู้คือกันครับอ่าคนละอย่างคนละแบบ ชีวิตก็ต้องสู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับตามวิถีนั่นละ นะครับ มันหลายอย่างหลายอันหลายแนวแต่ละคนแต่ละท่านกับบ่คือกันเนาะชีวิตคนเฮาครับ เอาสู้ให้กำลังใจครับ บ่ได้มีปัญหาอย่างอื่นอย่างใดให้กำลังใจกันและกันครับพี่น้อง โอ้เป็นภาพบรรยากาศที่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยก็ขอฝากเด้อพี่น้องเด้อสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ นะครับ ทุกรูปแบบเลยนะครับพี่น้องเพราะว่ามันครอบคลุมไปหมดเนาะ นะครับ สตาร์ทตั้งแต่ยี่สิบบาทนะครับพี่น้องสูงสุดฮอดแปดร้อยเก้าสิบบาทสินค้าผลิตภัณฑ์บ่ฮอดหลักพันครับพี่น้อง นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ เฮ็ด รายละเอียดเป็นเป็นชิ้นเป็นอย่างให้เนาะนะครับก็คร่าวๆเพราะว่าบางอย่างมัน บ่สามารถที่จะพูดอะไรได้นะว่ามันเกี่ยวกับ เรื่อง สคบเรื่องอะไรต่างๆแต่ถ้าพูดหลังไมค์เนี่ยโอ้ยสนั่นหวั่นไหวเลยพี่น้อง นะครับแต่ก็จะทำละเอียดให้พี่น้องดูอยู่ นะครับประมาณนั้น เนาะ พอมาสำหรับมื้อนี้นะครับเฒ่ากว่าเก่าพี่น้องนะครับ ก็จะเป็นสำนักคิ้วขาวไปแล้วนะพี่น้องเพราะว่า ผมก็งอกคิ้วก็งอกครับพี่น้อง ก็ฟันน้ำนมนะครับเออคิ้วน้ำนมผมน้ำนมปล่อยไปตามธรรมชาติครับพี่น้อง นะครับก็คือน้ำโขงนี่แหละนะครับน้ำโขงไหลลงกับบ่ไหลคืนมาครับ ประมาณนั้น คอมเมนต์มาหน่อยว่าพี่น้องจักบาทสองบาทพอได้อ่านให้ซื่นใจหน่อยสิ พี่น้องสังเกตว่าบางคนบางท่านบอกว่าโอ้ยเขาเห็นเรือไฟเพิ่นเฮ็ดจังได เดี๋ยวผมสิ เจาะเรือไฟให้เบิ่งนี่ อันนี้คือเป็นถังน้ำมันไงพี่น้องเพิ่นเอาถังน้ำมันมาเด้อนี่เด้อ ถังน้ำมันสองร้อยลิตรนะ มีทั้งเป็นถังเล็กเด้อพี่น้องเลย นะครับมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ สาม หก สิบแปด สิบแปดถังครับ สิบแปดถังความยาวตัวนี้นี่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยี่สิบเมตรครับ นะครับความยาวประมาณยี่สิบเมตรตัวนี้ ความสูงนี่ประมาณ หนึ่ง สอง สี่ หก แปด สิบ ประมาณสิบเมตร ประมาณสิบเมตรครับความสูง รวมตัวถึงนำเนาะ นะครับความกว้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเมตรครับอันนี้เป็นการคาดคะเนของวิศวกรนะพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเป็นเรือไฟ แอล อี ดี นะพี่น้องเอ้ยนี่นะครับมันจะเป็นเส้นไฟที่มันคดไปคดมาได้เนาะตามรูปทรงแต่ว่าฐานของฐานของ แอล อี ดี นะเพิ่นก็จะต้องเป็นโครงเหล็กก่อนเนาะเหมือนเหมือนเหมือนไอ้ลูกกงลูกกงอันตะลูกกงไอ้หน้าต่างนะทำเป็นเหล็กดัดซะก่อนเนาะเป็นรูปทรงแล้วก็เอา แอล อี ดี มาคดโค้งไปครับพี่น้องนะครับทางในก็สามารถนั่งดำเนินการจุดพลุจุดอะไรได้เนาะนะครับอันนี้คือในส่วนของเรือไฟขณะเดียวกันนะครับพี่น้องก็จะมีเป็นแพริมโขงคือเป็นทำเป็นบ้านพักได้เลยเนาะผมถามนะเป็นเฮือนครับพี่น้องเป็นบ้านพักนะครับนี่นะครับโอ้สำหรับไผที่ยังบ่มีบ้านคือลุงพันธุ์นี่ครับพี่น้องจะมาสร้างเลาะริมโขงแบบนี้เป็นแพนอนแบบนี้ก็จะเข้าท่าเลยพี่น้องเลยเนาะคือจะไปกับน้ำโขงเลยนะประมาณนั้นอันนี้ก็เข้าท่าเลยพี่น้องเลยคือแพตัวนี้ทั้งเทิงนี่จะมีเป็นซิปนะครับเป็นซิปแพนะที่เป็นแพเป็นบ้านพักนะเป็นแพเป็นบ้านพักนะครับคือเพิ่นหาปลานะครับหาอยู่หากินในน้ำโขงเนาะหาปลามาขายหาอะไรมาขายเนาะนะครับก็สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องขี่มอเตอร์ไซค์ลงไปปุ๊บไกลๆพุ่นละนะครับ เมื่อคืนก็พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อเฮาเบิ่งท่าแขกครับท่าแขกอยู่ปุ๊บเมืองท่าแขกนะครับอันนี้กำลังก่อสร้างเป็นโรงแรมเนาะเป็นโรงแรมเป็นอันนั้นแต่ว่าถ้าเขามองไปทางพ้นเขาจะเห็นเสาสูงๆครับข้างโรงแรมเสานะอันนั้นคือเสาเสาของสายไฟฟ้าเนาะนะครับก็คือบ่ฮู้ว่าอันนั้นอีกเสาหนึ่งครับข้ามแม่น้ำโขงเนาะมีเสาไฟเลยพี่น้องเลยสายไฟแรงสูง ประมาณนี้ครับพี่น้องโอ้อากาศยามเช้าก็สีร้อนๆเนี่ยจังหน่อยแล้วนะครับพี่น้องท้องฟ้าสวยงามอีหลีนะครับก็ครึ้มๆแน่นะครับผมก็ว่าสิฟ้าออกเดินทางเนาะเพราะว่ามื้อนี้วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบมีเวลาอีกสามมื้อนะครับในการดำเนินงานนะครับคือปกติแล้วก็บ่ได้บ่ได้อันนั้นดอกพี่น้องนะครับเพียงแต่ว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งที่ต้องได้ดำเนินการนะนะเกี่ยวกับเรื่องของอ่าการทำงานเนาะนะครับมันเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเขาเอิ้นอย่างหน้าที่การงานนะครับโครงสร้างของธุรกิจอะนะนะครับ คอมเมนต์หายไปเบิดแล้วบัดนี้ พี่น้องเพิ่นหนีหมดแล้วบ่บัดนี้ ป้าร้อยยี่สิบท่านพี่น้องบ่ธรรมดา <coughs> อันนี้เพิ่นก็ออกกำลังกายกันครับพี่น้องนะครับเส้นทางนี่ยาวเป็น สามกิโลนะพี่น้องแต่ละมื้อออกกำลังกายในนี่ก็ ได้การอยู่คือกัน โอ้อันนี้คือมีปล่องมีช่องเนาะ โอ้เหล็กมันหักครับพี่น้องนะครับเหล็กมันหลุดไป การที่ เอาเรือไฟนะครับที่มีความยาวประมาณ สามถึงสามสิบ เมตรความโค้งนั่งล้านนะครับขนาดใหญ่เนาะ สูงเท่ากับตึกนี่ครับย้อนแม่น้ำโขงนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเด้พี่น้องเอ้ย ซึ่งตอนนี้เพิ่นกำลังลำเลียงขึ้นได้สองลำแล้วลำนึงไปฮอดพู้นล่ะ ฮอดปุ๊ อีกลำนึงกำลังมานี่ครับนี่ เห็นอยู่บ่พี่น้องเดี๋ยวผมให้พี่น้องดู นะเพิ่นกำลังลากขึ้นมา น้ำโขงนี่ไหลลงแล้วบ่ไหลขึ้นมาครับแต่ว่าเรือไฟไหลลงแล้วนะครับยังมี วิธีการมีเทคโนโลยีเนาะ ใช้เรือ ขนาดใหญ่นะครับ เป็นเรือนปคพุ่นละไปเรือขนาดใหญ่เรือยนต์เนาะ ลากเรือไฟนะครับจากจุดที่เพิ่นปล่อยอยู่ท้ายเมืองครับ เอาขึ้นมาทางเทิง เอาขึ้นไปเพื่อ ไปปล่อยใหม่นะ ไปลอยใหม่ครับพี่น้องกลางน้ำโขงเลย ส่วนที่เราเห็นพุ่นเป็นตึกขาวๆครับพี่น้อง ประมาณโอ้ห้ากิโลพุ่นละไป อันนั้นคือเป็นโรงแรมนะพี่น้องเอ้ย ผมเคยไปอยู่เทื่อนึงนะ ต้องไปถามเบาตือเลาะซ้อแซบนะครับเพิ่นไปดูนะครับ แต่ผมเคยไปอยู่เทื่อนึงโรงแรมสมัยนั้นคืนนึงนี่ประมาณ สองพันห้าร้อย พี่น้องป๊อโทั่ว พลึกนะครับ สอบถามมึงนะหรือว่าเป็นโรงแรมหรูบ่จักแต่ว่าเฮาก็บ่เคยพัก จักเทื่อครับพี่น้อง ประมาณนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมมาเยี่ยมมายามช่องเล็กช่องน้อยไทบ้านนอกเด้อครับพี่น้อง นะครับ <coughs> ที่มาเยี่ยมมายามมื้อนี้เนาะนะครับก็ยังอยู่สิบท่านนะครับขอบคุณหลายๆนะครับก็มีช่างพงน้ำแน่พี่ลำพันธ์นะครับที่เพิ่นแวะมานะครับน้องเจนนี่ครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงของ อ่าพี่น้องเฮาหลายคนหลายท่านกำลังไลฟ์สดอยู่เนาะ เพิ่นก็อาจจะไปช่องนั้นบ้างช่องนี้บ้างครับเอาที่สะดวกครับพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องเป็นผู้ที่มีนิ้วกายสิทธิ์นะพี่น้องเอ้ย นะครับสามารถไปจิ้มดูช่องนั้นบ้างช่องนี้บ้างนะ นะครับติดตามช่องนั้น ติดตามช่องนี้นะครับยกเลิกติดตามช่องนี้ยกเลิกติดตามช่องนั้นก็ได้เนาะ เพราะว่าทุกคนทุกท่านมีนิ้วกายสิทธิ์ครับ เอาที่สะดวกเอาที่สบายใจเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ครับที่จะ เขาเอิ้นว่าหยังโอ้ย สุขภาพบ่ค่อยดีนะนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สี่ แปด แปด ห้า หนึ่ง สองเด้อพี่น้องเด้อสอบถามมาทางลุงพันธ์ครับหรือว่าท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะเขาเอิ้นว่าหยังดูแลสุขภาพให้เยี่ยมนะสุขภาพอาจจะบ่มีปัญหาแต่ว่าอาจจะเสริมเข้าไปเนาะก็ได้การเลยครับพี่น้องแล้วกันในอีกในส่วนหนึ่งก็คือสุขภาพดีบ่มีขายครับพี่น้องเราก็ต้องดูแลเอาบางที่โรคภัยไข้เจ็บนี่โอ้ยอยู่ในตนโตเนี่ยครับพี่น้องเลยนะครับเราบ่เคยไปสแกนบ่เคยไปดูเนาะแต่บางทีนะครับจากที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาพอรู้มันก็เป็นระยะสุดท้ายแล้วก็บ่ทันคือกันนะพี่น้องเอ้ยบางทีก็นี่ผมก็เพิ่งไปส่งสการเนาะเป็นเพื่อนคนหนึ่งอยู่ที่นิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารครับอายุสี่สิบเท่าไหร่เนาะสี่สิบ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า สี่สิบแปดนี่แหละนะครับพอมาทราบอีกทีก็เป็นมะแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับระยะสุดท้ายแล้วโอ้ยชีวิตคนเฮาเนาะเอาใดๆก็แล้วแต่ครับพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจให้กันเรือมาแล้วพี่น้องนะผู้เอาผมจะเอาจากสามสิบนาทีผมสิขอลงไล่เด้อพี่น้องเด้อนี่แม่น้ำโขงครับเรือเรือไฟย้อนขึ้นมาแล้วครับพี่น้องโอ้ยลำนี้ยาวพิลึกเลยพี่น้องเลยนะครับห้าสิบเมตรพุ่นละไปลำนี้สูงประมาณเก้าห้าพุ่นละน่าจะประมาณเศร้าไปสูงนี่สูงเติบเลยพี่น้องเลยเพิ่นเอามาจากท้ายเมืองพูหมายความปุ๊อยู่ข้างล่างเอาขึ้นมาไหมเพื่อที่จะไหลลอยมือแรงครับพี่น้องนะครับขณะที่เราเบิ่งเมืองท่าแขกเนาะเบิ่งท่าแขกริมโขงนครพนมพุ่นนะครับเราก็จะเห็นก่อนที่จะถึงหลังชากก็จะมีแม่น้ำโขงกับเรือไฟนะครับ <coughs> ก็คือชีวิตคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างสู้ต่อไปครับเอาตามความถนัดตามความชอบของแต่ละคนแต่ละท่านเนาะตัวนั้นบ่แม่นตัวนี้บ่ใช่นะครับก็เปลี่ยนไปตามที่เราสามารถดำเนินการได้นะครับอันนั้นเป็นทางกลุ่มจักรยานครับเพื่อนมาขี่จักรยานเพื่อนก็ถ่ายรูปแอคชั่นไว้เนาะนะครับประมาณนั้นพี่น้องนะครับส่วนทางนี้นะครับก็นี่กับยานพาหนะครับพี่น้องขี่มอเตอร์ไซค์กับคันนี้ก็ขักอยู่ได้พี่น้องเลยพอได้ขี่พอได้ไปเดินทางประมาณนั้นประหยัดน้ำมันน้ำเนี่ย <coughs> เอาคอมเมนต์มาดูครับพี่น้องนะครับยังคอมเมนต์ได้อยู่บ่มันยังกดได้อยู่ว่าคอมเมนต์นี่เนาะคือหายไปเบิดแล้วนะครับ หัวใจมากก็ได้พี่น้องพอได้เห็นกันนะนะครับ มาแล้วพี่น้องเรือไฟลำนะเป็นโค้งมันเนาะนะครับเพิ่นก็ลากจากท้ายเมืองปุ๊บท้ายเมืองอยู่ตรงพี่ขึ้นมาพี่พาพี่น้องมาเบิ่งท่าแขกริมโขงนครพนมครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อประมาณนี้สุขกายสบายดีจงเป็นของพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าท่านจะเป็นภัยอยู่ที่ไหนนะครับ ขอส่งกำลังใจไปให้ครับ ให้มีความสุขในทุกช่วงจังหวะเวลาชีวิตนะครับ <coughs> สุขกายสบายดีสบายดีครับ